สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการใช้งานในส่วนของตัว Template Webkit กันนะครับ โดยที่วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการจัดการหรือว่าการกำหนดในเรื่องของรายละเอียดตัวที่เกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรในเว็บไซต์ของเรานะครับ โดยที่ตัวอักษรหรือว่าฟอนต์นะครับเราสามารถที่จะทำการปรับเปลี่ยนนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยเช่นการเลือกตัวฟอนต์นะครับรูปแบบของฟอนต์นะครับขนาดฟอนต์ต่างๆ แบบนี้ได้จากตัว option ของตัว template นะครับโดยที่ฟอนต์ที่วันนี้ที่เราจะมาทำการแนะนำกันก็จะเป็นลักษณะของตัวฟอนต์ปกติที่ใช้ในเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับฟอนต์แบบนี้นะครับ หรือว่าก็จะเป็นฟอนต์แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหัวข้อฟอนต์อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการพูดถึงเหมือนกันในส่วนนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการใช้ฟอนต์ตามปกติก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของการจัดการในตำแหน่งของการจัดการตัวอักษรหรือว่าตัวฟอนต์กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้คุณเข้าสู่หลังบ้านของตัวเว็บไซต์กันนะครับ จากนั้นไปที่เมนู Extension เลือกที่ Template เลือกที่ Style นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คลิกเข้าไปใน Template นะครับ ตรงนี้อาจจะมีความแตกต่างกันตาม template ที่ทางคุณได้ทำการสั่งซื้อนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปในตัว template ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมาที่แท็บภาพรวมเว็บไซต์นะครับ scroll ลงมาด้านล่างนะครับ ในหัวข้อที่ 4 นะครับ กำหนดรูปแบบตัวอักษรนะครับ สามารถดูตัวอย่างฟอนต์ได้ที่ Google Font นะครับ นั่นหมายความว่ารูปแบบตัวอักษรเบื้องต้นของทาง template ที่เราสร้างไว้ให้นี้นะครับ ท่านสามารถที่จะทำการเลือกนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบเนี่ยตามฟอนต์ใน Google นะครับที่เขามีให้นะครับ ซึ่งเป็นฟอนต์ฟรีนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ โดยคลิกนะครับเลือกฟอนต์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีรายการฟอนต์เบื้องต้นที่ทางเรากำหนดไว้ให้แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะดูนะครับรูปแบบของตัวฟอนต์จาก Google เนี่ยสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้นะครับดูที่นี่นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ในหน้านี้ก็จะมีรายการฟอนต์ทั้งหมดที่เป็นภาษาไทยนะครับ ที่เราสามารถใช้ในเรื่องของตัวฟอนต์ได้ แต่ว่าก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าในบางกรณีหรือบาง template เนี่ยฟอนต์ในรายการบางตัวก็อาจจะไม่ได้มีใน template นั้นๆนะครับ เพราะว่าจะมีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรายการฟอนต์จาก Google เนี่ยซึ่งมันก็จะแตกต่างกันด้วยในส่วนนี้นะครับ แต่เราก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของตามรายการที่มีอยู่ใน list นี้ได้นะครับในส่วนนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันทีละตัวกันนะครับ สมมุติว่านะครับเราต้องการที่จะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เช่น สมมุติเราต้องการที่จะเปลี่ยนฟอนต์มาเป็นตัวที่ใช้ชื่อว่า พัทยาตัวนี้นะครับ ก็ให้เรามากลับมาที่หลังบ้านแบบนี้ จากนั้นคลิกที่ตรงนี้นะครับ หาฟอนต์ที่ชื่อว่าพัทยานะครับ scroll ลองดูนะครับนี่พัทยาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกฟอนต์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ต้องมาทำความเข้าใจอีกนิดนึงในส่วนนี้ว่าฟอนต์ที่มาจากทาง Google เนี่ยนะครับเขาก็จะมีน้ำหนักหรือว่าความหนาของตัวอักษรเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ สมมุติเราคลิกเข้าไปในตัวฟอนต์พัทยาแบบนี้นะครับ ให้เรา scroll ลงมาดู จะเห็นว่าตัวพัทยานะครับเขาจะมีความหนาของเขาเนะ่ะอยู่ระดับเดียวคืออยู่ที่ 400 ถูกไหมครับ ให้ทุกท่านกลับมาที่หลังบ้านนะครับในส่วนนี้ ตัวนี้ในหัวข้อที่ 2 คือความหนาของตัวอักษรเนี่ยถ้าเราต้องการให้ตัวอักษรใช้งานได้เนี่ยเราก็ต้องกำหนดนะครับให้ใช้ความหนาเนี่ยที่มีตามรายการชื่อของฟอนต์นั้นๆนะครับ เมื่อกี้ฟอนต์พัทยาเนี่ยเขามีความหนาอยู่ที่ 400 ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น 400 แบบนี้นะครับโอเค ทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยปุ๊บให้เราลองกด save ดูนะครับกด save นะครับในส่วนนี้ จากนั้นให้มาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ลอง refresh ดูในส่วนนี้ครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยฟอนต์นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นพัทยาตามที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนในเรื่องของความหนา หรือว่าเรากำหนดไม่ตรงกับความหนาที่ทาง Google มีให้ สมมุติว่าเราใส่เป็น 200 แบบนี้นะครับ แล้วเราทำการ save นะครับ พอเรามา refresh ดูนะครับ จะเห็นว่าตัวฟอนต์เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าความหนาในระดับ 200 เนี่ยมันไม่มีอยู่ในฟอนต์ตัวพัทยานั่นเองนะครับ ในส่วนนี้โอเค ทีนี้นะครับเราก็จะลองมาเป็นตัวอื่นดูนะครับ สมมติว่าผมจะต้องใช้อยากใช้ตัวที่เป็นตัวอื่นบ้างเป็นK2D ตัวนี้นะครับK2D เราไปดู K2D เมื่อกี้เห็นผ่านๆอยู่นะครับ ตัวไหนเอ่ยตัวนี้สมมติเป็นตัวนี้นะครับก็ไปดูนะครับ ตัวนี้จะมีความหนาหลายอันเลยเห็นไหมครับ100 200 300 400 500 700ถึง800 เลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกความหนาของเขามาใช้งานได้ สมมุติว่าผมต้องการใช้ความหนาแบบบางๆนะครับ อาจจะเลือกอยู่ที่ประมาณสัก200นะครับ เป็น 200 ก็ได้นะครับเรากลับมาในส่วนนี้เราใส่ 200 อยู่แล้วแบบนี้ใช่ไหมครับทำการ save ได้เลยนะครับ จากนั้นมาลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ฟอนต์มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว K2D แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้เลยแต่ขอให้ดูในเรื่องของความหนาของตัวอักษรด้วยว่าเขามีตัวหนาความหนาตามที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ ก็กำหนดให้ในส่วนของตัวความหนาเนี่ยให้ถูกต้องตามฟอนต์แต่ละตัวด้วยในส่วนนี้นะครับโอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของขนาดตัวอักษรเริ่มต้น โดยเริ่มต้นของตัว Template Biz Plus เนี่ยก็จะเป็น 16 พิกเซลนะครับ เราก็สามารถปรับในส่วนนี้ได้นะครับ จะให้เล็กลงหรือ 14 หรือว่าจะให้ใหญ่ขึ้น สมมุติว่าผมจะปรับมาที่ 18 พิกเซลแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ save นะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่หน้าแรกลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวฟอนต์เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ง่ายๆโดยการปรับแค่ตัวรายการที่เรามีเลือกให้ในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็นระยะห่างตัวอักษร ก็หมายความว่าเราสามารถกำหนดในเรื่องของความชิดของตัวอักษรได้ว่า ถ้าเกิดตัวอักษรตัวไหนที่เราใช้เนี่ยมันมีความชิดของตัวอักษรมากไป เราก็จะเพิ่มค่าในส่วนนี้เข้าไป โดย default เนี่ยมันก็จะเป็น0พิกเซลอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราอาจจะลองเพิ่มสัก 0.5เดี๋ยว 0.5 อาจจะมองไม่เห็น เราเพิ่มสัก 1 px ให้ดูนะครับ เป็น 1 px แบบนี้ทำการ save นะครับ สังเกตกลับมาที่หน้าแรกนะ สังเกตระยะของตัวอักษรก่อนนะครับ ประมาณนี้ถูกไหม เราลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวอักษรระยะมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ แต่การกว้างขึ้นก็จะส่งผลถึงพื้นที่ในการแสดงผลที่มากขึ้นด้วย ดังนั้น การจัดการในเรื่องนี้ก็ต้องมีความสมส่วนกันระหว่างพื้นที่นะครับ กับตัวอักษรด้วยนะครับ ว่าจัดยังไงให้ดูไม่แน่นจนเกินไปนะครับ หรือว่าไม่ดูบีบจนเกินไปนั่นเองในส่วนนี้นะครับโอเค กรณีถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรา ไม่ต้องการใช้ตัวนี้เราสามารถลบนะครับ ลบได้เลยนะครับแล้วก็ทำการ save นะครับ ระบบก็จะเอาค่าเริ่มต้นของตัว template เนี่ยมาวางไว้ให้ตามปกติก็คือ0พิกเซลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นระยะห่างของบรรทัดนะครับ โดย default ของ template นี้ก็จะอยู่ที่ 180% นะครับ ถ้าเราต้องการระยะห่างของบรรทัดก็คือระยะห่างตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้มากขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับนะครับตรงนี้ เช่นเราอาจจะใส่เป็น 220 แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ save ได้นะครับในส่วนนี้ จากนั้นลองไป refresh ดูนะครับที่หน้าเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่าช่วงระยะของบรรทัดตัวนี้มันก็จะกว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้เยอะกว่านี้จะได้มองเห็นง่ายขึ้นนะครับ สมมติว่าเป็นสัก 300นะครับ 300%ดู เราลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ ระยะห่างของตัวบรรทัดมันก็จะมากขึ้น ในส่วนนี้ก็ต้องปรับให้พอดีเพื่อที่ให้เราสามารถอ่านในเรื่องของข้อความในเว็บไซต์เนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อย่างที่สังเกตดูเห็นไหมครับ การปรับระยะ การปรับความชิดของตัวอักษร การปรับขนาดของตัวอักษร มีผลต่อการแสดงในแต่ละตำแหน่งของตัวเว็บไซต์ที่ใช้ฟอนต์อยู่นะดังนั้น ถ้าเราปรับมีการคลาดเคลื่อนเยอะเนี่ย การแสดงข้อความต่างๆ กับรูปที่เรามีไว้เนี่ย มันก็อาจจะไม่ match กันนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงการออกแบบในการวางในเรื่องของตำแหน่งแต่ละส่วนด้วยให้มัน balance กันนั่นเองนะครับ โอเค แล้วกลับมาทีนี้นะครับ เราก็ถ้าเราไม่ต้องการใช้แบบนี้เราก็ลบออกนะครับ ในส่วนนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ต้องการก็ลบออก เพื่อเราต้องการให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ นี้เราปรับนะครับในการนี้เป็น 16 เหมือนเดิมทำการ save นะครับ เมื่อเรา scroll ลงมาดู เราก็จะได้ค่าตามปกติเริ่มต้นของตัว template นะครับ ฟอนต์เริ่มต้นตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น Noto Sans ไทยนะครับแล้วก็เลือกเป็น Noto Sans ไทยเหมือนเดิม save นะครับ จากนั้นก็มา refresh ดูนะครับ ทีนี้เราก็จะได้นะครับในเรื่องของฟอนต์ที่เป็นรูปแบบปกติของตัวเว็บไซต์แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการจัดการในเรื่องของตัวฟอนต์นะครับ หรือตัวอักษรเริ่มต้นของตัวเว็บไซต์นะครับ มันก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ